บทอาขยานวันนี้นะคะ มีจะให้นักเรียนท่องอาสระไอไม้ม้วนนะคะ แต่วันนี้นะคะมีจะให้นักเรียนท่องให้มีฟังแค่สามบรรทัดนะคะ ยังไม่ต้องท่องหมดนะคะ เพราะว่านักเรียนจะยังจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ ให้ฝึกทุกวันนะคะ ให้ฝึกบ่อยๆ สามบรรทัดนี้นะคะ นักเรียนก็ ฝึกอ่านตามที่มิตรให้ท่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู แค่นี้นะคะ สัปดาห์นี้มิตรให้นักเรียนท่องแค่สามบรรทัดเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องท่องมาให้มิตรหมดนะคะ เดี๋ยวน้องจำไม่ได้ แต่หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนฝึกท่องต่อได้เลยนะคะ อ่ะย้ำว่าสามบรรทัดวิธีการท่องก็คือไม่ใช่อ่านให้มิตรฟังนะคะ ก็คือให้นักเรียนฝึกท่องจริงๆ มิตรให้นักเรียนฝึกท่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะอ่ะสามบรรทัดท่องโดยไม่ต้องดูหนังสือนะคะ